ร้อยไหมยังไงให้สวยเป๊ะปัง การร้อยไหมที่จะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอยู่กับสี่ปัจจัยหลักค่ะ ปัจจัยแรกชนิดของไหมค่ะ ไหมก็สามารถแบ่งออกได้เป็นหลายชนิด จะแบ่งเป็นชนิดไม่ละลาย ชนิดละลาย ชนิดที่มีเงี่ยงหรือไม่มีเงี่ยงนะคะ หรือว่าอาจจะแบ่งตามวัสดุที่ใช้ในการทำไหมค่ะ ค่ะไหมมีเงี่ยงจะนิยมนำมาร้อยบริเวณที่เราต้องการยกกระชับผิว ส่วนไหมไม่มีเงี่ยงอันนี้เราจะนำมาร้อยบริเวณที่เราต้องการทำให้ผิวเราแน่นขึ้นค่ะ ส่วนวัสดุที่นิยมนำมาใช้ในการร้อยไหมจะมีทั้งหมด สาม ชนิดค่ะ ชนิดแรกคือ พี ดี โอ ตัวนี้จะสามารถยึดเกาะกับผิว มีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ อยู่ได้นานประมาณ หกถึงแปด เดือนค่ะ วัสดุตัวที่สองที่นิยมนำมาทำไหมร้อยบริเวณใบหน้าก็คือตัว พี แอล แอล เอ ค่ะ ตัวนี้จะมีข้อดีในเรื่องของมีความแข็งแรง ทนทน สามารถยึดเกาะกับผิวหน้าได้ดี ก็อยู่ได้นานประมาณปีถึงปีครึ่งเลยค่ะ วัสดุตัวที่สามนะคะคือตัว พี ซี แอล ตัวนี้จะมีข้อดีในเรื่องของมีความยืดหยุ่นได้ดี เกาะกับผิวได้ดี เวลาเราอ้าปากกว้างแสดงสีหน้าก็สามารถขยับไปตามการเคลื่อนไหวของใบหน้าได้ดี ก็ตัวนี้จะอยู่ได้นานประมาณปีครึ่งถึงสองปีเลยค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะคือลักษณะของเงี่ยงไหมค่ะ ถ้าเราเลือกไหมที่มีขนาดใหญ่ การเรียงตัวของไหมสม่ำเสมอ ก็จะทำให้การรักษาดีและอยู่ได้นานค่ะ ปัจจัยข้อที่สามนะคะคือจำนวนไหมที่เราร้อยค่ะ ถ้าเราร้อยไหมจำนวนเยอะก็จะมีแรงดึงของไหมเยอะขึ้น ก็จะทำให้มีแรงดึงยึดเกาะกับผิวเรามากขึ้น ผลลัพธ์การรักษาก็จะดีขึ้นแล้วก็อยู่ได้นานค่ะ ปัจจัยข้อที่สี่นะคะก็คือการวางแนวของไหมค่ะ ถ้าเราวางแนวไหมอยู่ในชั้นที่ถูกต้องไหมผ่านเส้นเอ็นใต้ผิวปลายไหมอยู่บริเวณตำแหน่งที่เราต้องการจะยกกระชับ ก็จะทำให้ไหมเกาะกับผิวแน่นขึ้น เราก็จะได้ผลลัพธ์การรักษาตามที่เราต้องการค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะร้อยไหมให้สวยเป๊ะปัง เราควรเลือกชนิดไหมให้ถูกต้อง วางแนวไหมให้ถูกที่ แล้วก็จำนวนไหมที่เหมาะสมค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปหน้าตามที่เราต้องการแล้วค่ะ